เดี๋ยวพอเดชจัดการ
เป็นบั้งไฟล้านนะครับ เป็นบั้งไฟล้านนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ ทีมงานชัยเจริญนะครับ
ไปดีมีสุขเด้อ วันหน่อยเพชรบ้านนา
เออ
แล้วมาได้ ครับผม ปลอดภัยครับ
บั้งไฟล้านนะครับ
สอง หนึ่ง ไป ว่าแต่ตัวมันต้องไล่ เพราะว่ามือมันหลายอะ
ครับ
เออ
เป็นบั้งไฟท่อล้านหรือบั้งไฟท่อห้าล่ะวะ
มือมันหลายอะ สุดยอดในการเดินทาง
สุดยอดนะครับ ในการเดินทางนะครับ ทีมงานชัยเจริญนะครับ
ยอดเยี่ยม
เอ้ย เป็นไปกับไฟท่อสอง ล่างออกเสียดอก
สวยงามเหลือเกิน
ยอดนะครับ เออ บั้งไฟล้านนะครับ ทีมงานชาอัมพรนะครับ
ไปดีมีสุขละสิมงจ้า
บั้งไฟล้านนะครับ ทีมงานชาอัมพรนะครับ
มันคือดังอยู่ทางไอ้หมง
ได้อยู่ผู้หมอลำดาบ
อ๋อ
ครับ ยังบ่ทัน
นะครับ
ยังบ่ทัน พื้นที่บ่ทันปลอดภัย
ครับผม
ทีมงานชาอัมพร
นะ นี่มองพ่อมากนะ
บั้งไฟล้านนะครับ
ปลอดภัยครับพ่อแหลม
สอง สอง หนึ่ง ไป
อ้าว
ไปลูกไป
เบิ่งกันละ เอาแล้ว
ไปละ 3-1 นี่
เออ จังว่าไผจะเป็นไผก็พ่อเอ้ย
เอาแล้วบาดนี้
เอาแล้ว
นะครับ อันนี้ทีมงานชาอัมพรนะครับสุดยอดของการเดินทางนะครับ
ไป 350 อยู่เหล่าใหญ่ทำมาแล้วนะจ๊ะ
เอ้ย นะครับ
340 ต่อ 31 ดูด้วย ดูด้วย
ล่างไปล่างมา
ว่าสุดยอดของการเดินทางนะครับ
เป็นงามๆ มันจังเบาเนี่ยเดินออก
ไป
เดินออก
สุดตาอะไรอ่ะ